อันนั้นคือเรื่องข้าว เรื่องที่สองเนี่ยต๊อบ อยากจะบอกว่าเมื่อตอนประมาณ 20-30 ปีที่แล้วมันเกิดความแห้งแล้ง
ครับ
แหล่งพันธุ์ปลาที่อยู่ในธรรมชาติของประเทศไทยเริ่มจะสูญหายไปหลายพัน
ครับ
โปรตีนที่คนจะเอามากินจากปลาก็เริ่มน้อยลง ในที่สุดพระองค์ก็เสด็จปีนัง แล้วก็ไปพบปลาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศที่ปีนัง แล้วลองเอามาทดลองเลี้ยงที่ วังสวนอัมพรนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยมันแพร่พันธุ์เร็วมากเลย พระองค์ก็เลยอยากจะให้คนไทยได้กินปลาหมอเทศ ก็เลยเอากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมารับเอาพันธุ์ปลาหมอเทศ พระองค์ก็ราชทานเอาไปเลี้ยงทั่วประเทศกลายเป็นปลาหมอเทศ
ครับ อืม
หลังจากนั้นมาอีกประมาณไม่กี่ปีพระองค์
อืม
มีสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเสด็จมาที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มาทูลเกล้าถวายพันธุ์ปลาชนิดหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าทีลาเปีย
ทีละเปีย
แล้วพระองค์ก็เอามาทรงทดลองเลี้ยงอีกที่วังสวนจิตรลดา
ก็ได้แพร่พันธุ์เร็ว
นะ ก็แพร่พันธุ์เร็วอีกเหมือนกันใช่ แล้วพระองค์ก็บอกเอ้ยคนไทยน่าจะเอาไปกินเป็นแหล่งโปรตีน
ปลานี้คนไทยรู้จักในชื่อ
ยังไม่รู้เลยตอนนั้น
ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นคือปลาอะไร
ระยะหลังต่อมาพระองค์ตั้งชื่อว่าเป็นปลานิล
ปลานิล
ครับเป็นปลานิลก็แพร่พันธุ์ไปทั่วประเทศจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ต๊อบปลานิลกลายเป็นปลาที่คนไทยกิน
ครับ
แล้วก็ทำให้คนไทยได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ
เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของคนไทย
สุดยอดมาก โดยเฉพาะกับเด็กเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาได้รับโปรตีนไม่พอเนี่ยเขาจะขาดสารอาหารสติปัญญาเขาจะด้อยการเจริญเติบโตจะด้อยลง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้นำแหล่งโปรตีนเข้าสู่ประเทศไทย
อืม